อีกเรื่องหนึ่งครับในการปรับปรุงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากและจังหวัดอุตรดิตถ์มอบบ้านในโครงการกาชาดปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสครับ นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานมอบบ้านในโครงการกาชาดปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในอำเภอวังเจ้าให้แก่นายบรรจง เพ็ญเกตกร นางชาลีกกตระกูล และนายสมนึกเตธิ อีกจำนวน2หลัง ซึ่งเป็นผู้เปราะบางตามเป้าหมายได้รับการพิจารณาจากชุมชนและอำเภอวังเจ้าตามลำดับ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนี้ได้ถุงยังชีพและของใช้ที่จำเป็นและเครื่องครัวให้กับครอบครัวเป้าหมายและผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในพื้นที่รวมอีก 90 ชุดด้วยกันครับ
ที่อบต.ข่อยสูงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบบ้านจำนวน 5 หลังให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรง หลังเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ สนับสนุนงบประมาณและหน่วยงานในพื้นที่บูรณาการร่วมกัน ในการก่อสร้างหรือซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นด้วยค่ะ